หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่จะทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคานั้นจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียง หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น สนใจใช้บริการสามารถ search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ผมจะมาวิวัฒนาการขั้นสูงสุดกับเจ้ามีมสมองเน่า มาดูกันว่าจากเลเวลหนึ่งไปสู่เลเวลสูงสุดในคลิปนี้ผมจะใช้เวลากี่ชั่วโมง ผมรู้สึกคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ ทั้ง ยู ไอ แล้วก็ map ของเจ้า map นี้ รวมถึง Apple ที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งผมต้องมาตี damage ทีละหนึ่ง ผู้พัฒนาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาจากเจ้า map Capybara Evolution แน่ๆเลยครับ เพราะว่านี่คือ Brainrot Evolution <laughs> คือ ยู ไอ เนี่ยเหมือนกันเลย ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่ map ก๊อปนะ มันน่าจะเป็น map ที่เขาตั้งใจพัฒนาขึ้นมาเพื่อทำให้สมองผมนั้นเหลวนั่นเอง และเจ้า map นี้มีคนเล่นถึง สามหมื่น คน ซึ่งมันเยอะมากๆเลย อันดับแรก Auto Attack ฟรีครับ นี่แหละสิ่งที่ผมชอบที่สุดใน map นี้ อ่า โอเค โอเค มาดูกันฮะว่าจากทุงทุงทุงซาฮัวโลจะกลายเป็นตัวอะไร แต่ดูเหมือนว่าจะมี spoil ครับ <laughs> ทาราเลวทาราล่า เจ้าฉลามสามขาตัวนี้ครับ และเขาแนะนำให้ผมนั้นมาเปิดไข่ที่ตรงนี้ครับ เอาละ มาครับหนึ่งฟอง ต้องบอกเลยว่าหน้าตาสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือยกมาจากเจ้า map Capybara Evolution เลยนะ แล้วมาที่กระเป๋าฮะ กด Incubate เพิ่ม damage หนึ่งจุดห้า เพิ่ม damage น้อยไปหน่อยนะ และถ้าเกิดให้ผมเดานะครับ เจ้าลูกไก่ตัวนี้สามารถที่จะจิกผมได้แน่นอน และใช่จริงด้วย โอ้โหวิเดี๋ยวนะ โอ้โห damage แรงจัง <laughs> เอาละผมไปตีผลไม้ดีกว่าครับ ผลไม้ของเจ้า map นี้นะครับ จะไม่สามารถโจมตีเราได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆฮะสำหรับมือใหม่ และจากเลเวลสองไปเลเวลสาม spoil ตรงนี้เนี่ยทำให้ผมรู้เลยว่ามันคือตัวอะไร บอมบาดิโรโคโคดิโร <laughs> นี่คือตัว Brainrot ช่วงแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ทำให้สมองคุณนั้นละลายหายไปเลยในหัวสมอง คือในหัวเนี่ยอาจจะไม่มีสมองอยู่แล้วก็ได้นะตอนนี้ และมีถึงสาม season แล้วเหรอเนี่ย อืม damage สองพันห้าร้อย แล้วก็มีของแต่งตัวด้วยครับ โอ้โห เรียกได้ว่ายกระบบจาก map เก่ามา map นี้หมดเลยนะ และไหนๆวิธีการเล่นก็เหมือนกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารีรอฮะ เปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาเลยครับ Exclusive Pack มีโอกาสที่จะได้ตัวนี้ซึ่งสามารถ Copy Damage ของสัตว์เลี้ยงได้ถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นก็คือผมจะได้หรือเปล่า <laughs> อ่ะ มาเริ่มที่กล่องแรกเลยครับ ห้าสิบ Robux หวังว่าจะไม่เกลือจนเกินไปนะ โอเคฮะ กดรับมาและโอ้ มีสัตว์เลี้ยงบวก damage สาม ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่เลวฮะไม่เลวอย่างน้อยเนี่ยได้เจ้าตัวนี้มาก็จะดีมากๆเลย damage ห้าพัน นะแต่ว่าวี่แววยังไม่มาครับโอ้ตัวนี้มาก่อนฮะ damage สองพันห้าร้อย ครับแพ็คที่สาม สองร้อยห้าสิบ Robux คิดจะเติม Robux คิดถึง JBTopup นะครับเติมถูกเติมไวไว้ใจ JBTopup ได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แวะไปใช้บริการกันได้ครับแต่ถัดไปฮะเป็นหกร้อย Robux แต่มีอันนี้อยู่ครับไม้เทนนิสบวกเลือดบวก damage บวกเลเวลโอ้โห ถ้าไม่ซื้อเนี่ยก็คงไม่ได้สินะแพ็คที่ห้าครับตอนนี้คือผมยังไม่ได้ซื้อ game pass เลยนะหกร้อยห้าสิบ Robux ครับมาเลยแปดร้อย Robux นะครับแพ็คที่หกแนะนำว่าใครที่เล่นแบบนี้อย่าเติมนะเพราะว่ามันเปลืองมากๆเลยโอเคมาฮะจะโผล่มาไหมและไม่โผล่มาเหรอ อ่ะผมเลื่อนลงมาข้างล่างก่อนแล้วกันครับอู้เดี๋ยวก่อนนะนี่คือแพ็ค starter pack ฮะเอาละ starter pack เนี่ยมันเหมาะกับมือใหม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ซื้อมาเลยแล้วกันครับส่วนตรงนี้คือกล่องแบบ demon เดี๋ยวนะของแต่งตัวเหมือนกันจังเลยอันนี้ผมจะข้ามไปก่อนแล้วกันส่วนอันนี้อ้าวเดี๋ยวก่อน <laughs> มีคอยาวตรงนี้ด้วยฮะ game pass วี ไอ พี ครับเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดร้อย Robux ครับอันนี้ไม่ซื้อไม่ได้เพราะว่าดูจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะแปดร้อย Robux ครับส่วนตรงนี้ game pass คูณสอง win สองร้อยสามสิบเก้า Robux อ่ะซื้อมาแล้วก็คูณสองเลเวลครับสองร้อยเก้าสิบห้า Robux คือ game pass เนี่ยราคาไม่ได้แพงมากฮะแต่ว่าสิ่งที่แพงก็คือ Forever Pack หรือไม่ก็สัตว์เลี้ยงเทพทรูนะครับบวกสัตว์เลี้ยงอีกสองตัวสองร้อยห้าสิบ Robux ถ้าเกิดได้ผมเดามี limited สัตว์เลี้ยงแน่นอนแล้วก็บวกสัตว์เลี้ยงแบบสี่ตัวเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะไปให้สุดเลยนะในคลิปเดียว
Nice.
และนี่ครับโอ้โห คูณพลัง ห้าหมื่น เลยเหรอเดี๋ยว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 คือถ้าเกิดเราเอา Robux มาซื้อเจ้าตัวนี้ซึ่งราคามันก็แอบแพงไปหน่อยนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่ามากๆกับ Robux ที่ผมจะเสียในคลิปนี้ หนึ่งหมื่น Robux มีให้เห็นแน่นอนครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะเพราะว่าในคลิปนี้เจ็บตัวสุดๆไปเลยครับเอาล่ะซื้อมาหนึ่งตัวฮะกลับมาที่ Exclusive Pack อีกรอบดีไหมหรือว่าผมควรจะพอ <laughs> เอออะลองซื้อกล่องนี้มาดูแล้วกันนะ Demon Case ฮะ หนึ่งพันสองร้อย Robux ครับซื้อมาเรียบร้อยจากนั้นก็ลองเปิดที่ตรงนี้เปิดมาหนึ่งกล่องฮะดูซิว่าจะได้อะไรแต่ดูเหมือนว่าผมสามารถที่จะเปิดรัวๆได้นะดูเหมือนว่าผมจะได้เกลือมา <laughs> เกลือจริงด้วยโอ้โหเกลือมากเกลือมากและนี่คือเจ้าไม้เทนนิสที่ผมได้มานะครับพลังสามร้ อยสี่สิบสอง โอ้เขานับเป็นพลังแบบนี้เหรอเนี่ย และก็นี้ฮะเพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆเนี่ยผมต้องการในเรื่องของเลเวลนะ premium slot ครับ เพื่อที่จะใส่ของแต่งตัวให้ได้เยอะขึ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า Robux แล้วก็ใส่ไปเลย ช่องที่สอง สองร้อยสามสิบห้า Robux แต่ว่าของแต่งตัวผมเนี่ยมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะผมพูดว่าของแต่งตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เขาก็เลยเสนอหมวกคาร์บอยมา หนึ่งพันสองร้อย Robux แพ็คอันนี้น่าสนใจครับ หนึ่งพันสองร้อย Robux คืออันนี้มันน่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าได้สัตว์เลี้ยงด้วย หมดเนื้อหมดตัวฮะเจ้า map นี้ แล้วก็มาใส่ในช่องที่สาม ซึ่งต้องซื้อเพิ่มอีก สองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux และโอเคมาแล้วอู้หมวกนี้ดูเหมือนว่าจะดีพอสมควรครับ ห้าร้อยสิบห้า โอเค เรียบร้อยและผมกลายมาเป็นชิมแปนซี <laughs> โอเค สัตว์เลี้ยงที่ผมมีฮะ กด Equip Best ครับ ตัวที่ damage เยอะที่สุดก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน ซึ่งมันก็เยอะนะ แน่นอนว่าเลเวลผมนั้นน่าจะขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถที่จะ one shot ในโซนแรกได้อย่าง easy แน่นอนครับ อย่างเจ้าตัวนี้ one shot ได้จริงด้วยแล้วผมกลายมาเป็นเจ้าช้างที่ใส่รองเท้าครับ <laughs> โอเค ต้องการเลเวลแปดเพื่อที่จะไปโซนถัดไปครับ แล้วก็ E สี่ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ผมเป็นเจ้านกที่ขาใหญ่แค่ข้างเดียว ถ้าเกิดในชีวิตจริงเนี่ยก็ถือว่าเจ้านกตัวนี้น่าสงสารมากๆเลยนะ <laughs> ดูเหมือนเป็นนกพิการยังไงก็ไม่รู้ เอาละโซนที่สองครับ หน้าตาคุ้นเคยมากๆเลย
Bombombini Gusini.
โอ้โห ชื่อแต่ละตัวทำ ไอ คิว ผมลดมากๆเลยฮะ และถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย เขาจะมีให้อัปเกรด และก็ Rebirth ด้วยท่านผู้ชมฮะ Rebirth ครั้งที่หนึ่งครับ เราต้องใช้เลเวลเท่าไหร่เอ่ย เอ๊ะ หรือว่า Rebirth ได้เลย อ้าว Rebirth ได้เลยฮะ เจ้าแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดอยากจะเล่นไวๆเนี่ย แนะนำว่าควรที่จะ Rebirth นะ Rebirth แล้วครับ พลังเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลเพิ่มขึ้นคูณสองเลย ซึ่งมันเยอะมากๆ และเผลอแป๊บเดียวฮะ ผมกลายมาเป็นเจ้าบอสของโซนที่สองแล้วครับ ซึ่งแน่นอน one shot ได้แบบ easy ผมกลายมาเป็นเจ้ายีราฟส้มฮะ เลเวล สิบสี่ ถ้าเกิดจะไปโซนถัดไปต้องเลเวล สิบห้า นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อัปเกรดตรงนี้อะไรเอ่ย เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชร เพชรเจ้า map นี้ยังหายากเหมือนเดิมเลยนะ
Raccuni cuni cuni.
ผมกลายมาเป็น raccoon ที่อยู่ในแตงโม โอเค เลเวล สิบห้า ครับ ในคลิปนี้ผมจะไปไวนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเจ้า map นี้อัปเดตไปเยอะมากๆเลย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีอีเวนต์ด้วยเหรอเนี่ย นี่คืออีเวนต์ summer ซึ่งเลเวล สิบ คุณนั้นจะได้เจ้าโอเมก้าซาฮัวเหรอ คือผมสามารถที่จะ skip ได้ไหม คือถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะ skip ได้นะครับ อ่ะ ลองซื้อให้ดูแล้วกันนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux แล้วก็ถ้าเกิดผมจะ skip skip ไม่ได้หรอ no เสียดายจังเลยมันไม่สามารถที่จะ skip ได้ในคลิปนี้นะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับมาโซนที่สามตรงนี้มีร้านขวดยาขายด้วยฮะขวดยาตรงนี้ใช้ถ้วยรางวัล ห้าแสน ครับอ่ะได้มาครับขวดยาแบบธรรมดาและนี่คือเจ้ากอริลลาแตงโมครับดูซิว่าเลือดเท่าไหร่เลือด หนึ่งจุดสองห้า billion That's so easy ท่านผู้ชมตอนนี้ผมสามารถที่จะ one shot เจ้าบอสในโซนนี้ได้อย่างง่ายดายมากๆครับเพราะว่าตอนนี้ damage ผมมันเยอะมากๆและดูเหมือนว่าเจ้า map นี้เขาจะอัปเดตมาเยอะมากๆจริงๆท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมเหลือดินแดนที่ต้องปลดล็อกอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า ครับเดี๋ยวก่อนนะตัวสุดท้ายของอัปเดตล่าสุดเนี่ยทำไมมันดูเท่จังเลยคือตอนนี้เนี่ยผมอยากที่จะได้เลเวลเยอะกว่านี้วิธีการก็ง่ายมากๆครับต้องมีของแต่งตัวที่ดีกว่านี้นั่นเองเอาละเลเวล <laughs> ผมกลายมาเป็นเจ้าแมวปลาทูน่าครับเลเวลยี่สิบสองโอ้เดี๋ยวก่อนนะโซนนี้มี rebirth ครับซึ่งถ้าเกิดไม่ rebirth ก็ไม่ได้นะสิซึ่งถ้าเกิดผมจะ rebirth เนี่ยผมต้องกลายมาเป็นเจ้าตัวนี้ซะก่อนนะเอาละไม่ยากครับเจ้าตัวนี้สาม billion โอ้โหพลังผมหนึ่งร้อยเลยเหรอหนึ่งร้อยยี่สิบห้า billion ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งเดี๋ยวก่อนนะถ้าเป็นอย่างนั้นผมสามารถ one shot เจ้าบอส
Oh, hi, Mark.
อูตัวนี้ได้หรือเปล่า <laughs> ตัวใหญ่มากหูสี่ trillion เหรอ oh my god ไม่ไหวท่านผู้ชมฮะมาที่เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันอ่ามาแล้วครับทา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 ซาฮัวโล <laughs> rebirth ครั้งที่สองอ่ะ rebirth ไปเลยครับเจ้าแบบนี้อย่างที่บอกครับว่ายิ่ง rebirth ยิ่งเก่งนะโย่เดี๋ยวก่อนนี่คือตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะตัวนี้เท่มากเลยมีปืนด้วยแต่ว่าแอนิเมชันการตียังเป็นการเอาปืนฟาดอยู่นะครับและตอนนี้โอ้ พลังผมมากกว่าสี่ trillion เป็นที่เรียบร้อยครับเอาละโซนถัดไปต้องเลเวลยี่สิบเก้าตอนนี้ผมยี่สิบหกประเด็นก็คือเลเวลมันขึ้นช้าไปนิดหนึ่งนะตอนนี้ผมสามารถที่จะ one shot เจ้าบอสได้แล้วไอ้ยาคือผมอยากที่จะเลเวลไวกว่านี้ไงของแต่งตัวเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลยนะคือของแต่งตัวเทพๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะมันมีเจ้าสองอันนี้อยู่ครับ หนึ่งพันสองร้อย Robux ครับแพ็คที่เจ็ดถ้าไม่เจอเจ้าปูตัวนี้หรือว่าของแต่งตัวเนี่ยผมจะพอแล้วนะหวังว่าจะอยู่ด้านหน้า เฮ้ยไม่มีจริงเหรอโอ้โหโอเครอบสุดท้ายท่านผู้ชมผมสัญญาและรอบสุดท้ายแพ็คที่แปดครับล่มจมมากๆกับเจ้า map นี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux โอเคมามามาโอ้ยอ่า <laughs> ผมพอแล้วท่านผู้ชมฮะโอ้โหเกลือมาก <laughs> เกลือมากท่านผู้ชมถือว่าเกลือมากๆเอาละอีกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ฮะผมก็จะเลเวลยี่สิบเก้าแล้วครับและมาแล้วครับว้ นี่คืออะไรเนี่ย มันคือเจ้านกเหรอ เจ้าตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ โซนถัดไปครับในที่สุด โอ้โห จะว่าไปแล้วก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย และในโซนนี้ โอ้ ดูเหมือนว่าจะยังไม่มี rebirth แฮะ แต่ว่ามีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ craft ในเรื่องของของแต่งตัวได้เหรอ อ่ะ ถ้าเกิดผมเอานี้มารวมกัน อ้าว ซ้ำไม่ได้เหรอ อ๋อ ดูเหมือนว่าต้องมีในเรื่องของนี่ฮะ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คืออันนี้ แล้วก็ใช้อันนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ แต่ลองซื้อให้ดูครับ เผื่อว่าจะคุ้มนะ มีโอกาสที่จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากบวกเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมต้องการที่สุดแล้ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นเท่าไหร่ Let's go โอ้ กลายเป็น สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพิ่มขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือผมต้องการของแต่งตัวที่ดีกว่าเจ้าหมวกคาวบอยอันนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นไม้เทนนิสอันนี้ ซึ่งเจ้าไม้เทนนิสอันนี้ก็ดูเหมือนจะยังไม่ดีที่สุดนะ เอาละวิธีการก็นี่เลยครับ สามกล่องครับ หนึ่งพันสองร้อย Robux ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า กดใช้มาเลย สาม กล่องในทีเดียว เอาละขอของดีหน่อย อุ๊ย สมุดอะไรอะสมุดอะไรเอ่ย โอ้ สองร้อยยี่สิบห้า แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดอยู่ดีนะครับ แต่ว่าเพิ่มเลเวล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เนี่ยผมกลายมาเป็นเจ้าบอสนะครับ ซึ่งน่าจะรวมหลายตัวเข้าด้วยกันมากๆเลย และถัดไปฮะ ผมจะกลายมาเป็นตัว มันคือเจ้าหมูป่ามะเขือเทศเหรอเนี่ย เลเวล สามสิบหก ฮะ ได้เวลาที่เรานั้นจะไปโซนถัดไป และเลือด monster ของที่นี่ครับ เริ่มต้น โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ มี rebirth ครั้งที่สามเหรอเนี่ย ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีให้ซื้อของแต่งตัวครับ ใช่หรือเปล่า What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไรอะเอาของมาย่อยเหรอ และก็ซื้อฮะ ซื้อกล่องได้ ถ้าเกิดผมเอาของแต่งตัวที่ไม่ได้ใช้มาย่อยล่ะ จะเป็นยังไง มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบ เอง ลองย่อยสองอันนี้ดูครับ สองร้อยหกสิบ โอเค ย่อยไปเลย ได้มา แปดร้อย ผมจะเอากล่องอันไหนดี หรือว่ามันเหมือนกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ โอเค ลองเปิดมาดูซิ ว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับที่ย่อยไป ขอสักกลางๆก็ยังดีนะ ไม่เอาอันเริ่มต้น อ่ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันเริ่มต้นหรือเปล่า ขอดูพลังก่อนเลย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โอ้โห บวก เอ็กซ์ พี น้อยมากๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องการเลเวลเป็นหลักนะ เพราะว่าพลังผมมันเยอะแล้วไง อืม <laughs> ต้องบอกเลยครับว่าดูเหมือนว่าเจ้า map นี้จะเล่นยากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเนี่ย เอาละมาครับ rebirth ครั้งที่สาม หวังว่านี่จะเป็นการ rebirth ครั้งสุดท้ายของเจ้า map นี้นะครับ เอาละ rebirth เลย เพิ่มพลัง สา มร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พลังเพิ่มเยอะมาก ผมเล่นมา หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อที่จะ rebirth ครั้งที่ สาม เดี๋ยวมาดูกัน ตัวสุดท้ายเนี่ยผมต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ
A few moments later.
ตอนนี้ผมเลเวล สามสิบเก้า ถ้าเกิดจะจัดการเจ้าบอสเนี่ยผมคิดว่าสัก
Ballerino Lololo.
อืม ตัวนี้น่าจะไหวไหม สามสิบเก้า สามสิบเก้า มา ลองสู้ดูครับ บึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ สู้ไหวครับ เดี๋ยวมาดูกันจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลเวล สามสิบเก้า จะขึ้นมาเท่าไหร่ มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในตัวเดียวครับ เท่ากับตีเจ้าบอสตัวนี้ สี่ รอบ ผมก็จะกลายมาเป็นเลเวล สี่สิบ ซึ่งเร็วอยู่นะ ถือว่าเร็วใช้ได้เลย เลเวลที่เราจะไปโซนถัดไปก็คือเลเวล สี่สิบสาม นะครับ โอเค ซึ่งก็น่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะ ตอนนี้ผมเลเวล สี่สิบเอ็ด ฮะ กลายมาเป็นเจ้ายีราฟแตงโม แต่ประเด็นก็คือต้องการเลเวล สองจุดห้า เอส พี เอาละมาดูการตีเจ้าบอสหนึ่งครั้งไม่ตายครับ แต่ว่าเลเวลขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าผมต้องตีเจ้าบอสตัวนี้ หนึ่งร้อย ครั้งเหรอ เจ้า map นี้เขาปรับ balance มาใหม่หรือเปล่า ทำไมมันถึงปลดล็อกได้ยากขนาดนี้ มันควรที่จะนานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันนี้คือรู้สึกแปลกใจมากๆเลย
Meanwhile.
และในที่สุดฮะ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ ในการที่จะปลดล็อกเลเวล สี่สิบสาม ซึ่งตอนนี้ผมสามารถที่จะปลดล็อกได้แล้วนะครับ และแน่นอนว่าเจ้าบอสตัวนี้เนี่ย ผมก็สามารถที่จะ one shot ได้อย่างง่ายดายท่านผู้ชม และใช่แล้วครับ นี่ยังไม่ใช่ดินแดนสุดท้าย ตอนนี้ผมเล่นเจ้า map นี้มาเป็นเวลา สอง ชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที ซึ่งมันนานมากๆเลย และตอนนี้ฮะผมปลดล็อกร่างใหม่มาเป็นเจ้าร่างนี้ครับ นี่คือ dragon fruit ที่เป็นเต่า ก็คือเป็นแก้วมังกรเต่านั่นเอง ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดูเท่มากๆเลยนะ และส่วน damage ครับ damage หนึ่งจุดห้า เอส เอ็กซ์ และมีโอกาสที่จะติด Critical หรือว่าคูณ damage สองด้วย ก็คือจาก หนึ่งจุดห้า ก็จะกลายเป็น สาม เอส เอ็กซ์ เลย ว้าว ถือว่าเยอะมากครับ ส่วนเจ้าบอสตัวนี้เลือด ห้าสิบ เอส เอ็กซ์ ผมอาจจะชนะเจ้าบอสตัวนี้ได้เลยนะเนี่ย ในเลเวล สี่สิบห้า วิแต่เดี๋ยวก่อนนะ มันรู้สึกมินเมไปหน่อยไหม Yes โอ้เกือบไม่รอดท่านผู้ชมฮะ และตอนนี้ผมกลายมาเป็นเจ้าไรโน เครื่องปิ้งขนมปัง <laughs> โอเคเลย ยิ่งเล่น ไอ คิว ยิ่งลดฮะเจ้าแบบนี้ แล้วก็โซนถัดไปครับ เลเวล ห้าสิบ หรือว่าโซนสุดท้ายนั่นเองนะ ถูกไหมมันคือเจ้าโซนสุดท้าย โอ้โห ในคลิปนี้จินตนาการไม่ได้เลยฮะว่าต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงจะสามารถปลดล็อกตัวสุดท้ายได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้อง เอ เอฟ เค ต่อแล้วสินะ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ booster level ครับ ใช้ รัวๆไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ผมมี booster อยู่ สาม ชั่วโมง มันควรจะพอสำหรับโซนถัดไปอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าในคลิปนี้ต้องใช้เวลาเป็น สิบ ชั่วโมง เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันฮะและนี่คือเช้าวันใหม่ของการถ่ายคลิปเจ้า map นี้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผม เอ เอฟ เค เจ้า map นี้ไว้ทั้งคืนเลย ต้องบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายผมมากๆเลย เพราะว่าเจ้า map นี้เนี่ยใช้เวลาในการถ่ายนานมากๆ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะเฉลยนะครับว่าใช้เวลาในการถ่ายเจ้า map นี้ไปกี่ชั่วโมงนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้า map นี้เนี่ยจะเล่นยากกว่า map ก่อนๆมากๆเลยนะ เจ้า Capybara Evolution เนี่ยดูเหมือนว่าจะเล่นง่ายนะครับ ผมรู้สึกว่าเลเวลมันขึ้นยากแปลกๆ หรือว่าผมคิดไปเอง อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ และก็แน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดสังเกตตรงนี้ครับ level max ใช่แล้วท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมเลเวลสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้มานานมากๆหลายชั่วโมงครับ แล้วกว่าที่จะเลเวลห้าสิบเนี่ยก็ปาไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลย จากนั้นเนี่ยผมก็ เอ เอฟ เค ไว้ทั้งคืนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยดึกมากแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ซึ่งดินแดนสุดท้ายนะครับจะมีการ rebirth ครั้งที่สี่ด้วย ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ rebirth นะครับ เพราะว่าเสียดายเวลาที่เล่นมา แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดผมฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยอีกแค่สองเลเวลสุดท้ายท่านผู้ชมฮะใช้เวลานานมากๆ ก็เลยจำเป็นทำให้ผมนั้นต้องมา rebirth ครั้งที่สี่ เพราะว่าการ rebirth ครั้งที่สี่เนี่ยจะเพิ่ม damage ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มเลเวลประมาณไม่รู้กี่เท่า แต่ว่าเยอะมากๆเลย แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่มาโซนนี้แล้ว ยังไม่เลเวลสุดท้ายเนี่ยแนะนำว่าต้อง rebirth ครับ ถ้าเกิดไม่ rebirth เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะเล่นยากมากๆนะ และก็แน่นอนนะครับว่ามีมสมองร่างสุดท้ายของอัปเดตในคลิปนี้ก็คือเจ้ากอริลลาตัวสีเขียวที่ถือดาบใหญ่ตัวนี้ท่านผู้ชมฮะ เจ้าตัวนี้เลเวลเดี๋ยวนะ ห้าสิบหกท่านผู้ชม
Melonini Kinguini.
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมแปลกใจก็มาอีกแล้วครับ ผมไม่สามารถที่จะ one shot ได้ต่อให้ผมนั้นจะเป็นร่างสุดท้ายแล้วก็ตามท่านผู้ชม คือถ้าเกิดผมฟาร์มกับเจ้าบอสเนี่ยดูฮะบอสเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นเวอร์ชั่นสุดท้ายหรือว่าร่างสุดท้ายแต่ละดินแดน ผมควรที่จะ one shot ได้ แต่อันนี้ผม rebirth แล้ว แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่ดีพอสมควร ก็ยังไม่สามารถที่จะ one shot ได้อยู่ดี อันนี้เนี่ยผมแปลกใจนะแต่จะว่าไปแล้วครับ สัตว์เลี้ยงของโซนนี้บวกเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ไข่ที่แพงที่สุดเนี่ย สามสิบห้า เอส เอ็กซ์ เอาละลองเปิดมาหนึ่งฟองครับ โอ้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้น่าจะไม่เก่ง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ยังไม่เก่งนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาละมาดูกันครับ นี่คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโซนสุดท้าย ขอดูพลังหน่อย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือตัวสายฟรีเจ้ากิฟฟินครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ damage แค่หลักพันเท่านั้นครับ ยังไม่ถึง หมื่น ด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าใครที่เล่นเจ้า map นี้แบบสายฟรีเนี่ย ผมว่าน่าจะมาถึงตรงนี้ยากมากๆครับ และก็ในคลิปนี้ฮะ ผมใช้เวลาเล่นเจ้า map นี้ไปเป็นเวลา สิบเก้า ชั่วโมงกับอีกครึ่งชั่วโมง ตีไปว่า ยี่สิบ ชั่วโมงกลมๆท่านผู้ชมฮะผมวิวัฒนาการจากเลเวลหนึ่งมาสู่เลเวล max นั่นก็คือเลเวลห้าสิบหกนะครับ ใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วท่านผู้ชมเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันได้นะครับ คือถ้าเกิดไม่เทพทูแบบผมเนี่ยบอกเลยครับว่าเกิน หนึ่ง วันแน่ๆนะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมลองแวะกันเข้ามาได้ครับ บอกได้เลยว่านี่คือ map ที่กินเวลาชีวิตมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ